สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้เป็น Canon G2010 นะครับที่ใช้อยู่ในร้าน ตัวนี้ได้ทำการแก้ไขเอาท่อหมึกเสียนะครับ ท่อหมึกทิ้งที่อยู่ในเครื่อง ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ เพราะว่าเราปริ้นบ่อยนะครับ ถ้าทิ้งในเครื่องก็ ไม่ไหวนะครับ เปลี่ยนผ้าซับหมึกทีก็หลักร้อย ทีนี้เรามาดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็ง่ายๆแกะสกรู2ตัวนะครับ แล้วก็ยกฝาด้านหลังออกมาเลย ท่อหมึกจะมีอยู่2ท่อนะครับ จะมีท่อ เส้นนอกที่อยู่บน รางสายไฟขาวๆนี่นะครับ เส้นหนึ่ง แล้วก็อีกเส้นจะอยู่หลังผ้าซับหมึกแผ่นบนนะครับ อีกเส้นหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ มาเลือกดูข้างในกันนะครับ ก่อนอื่นก็แกะสายไฟตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็โยกสลักแล้วก็ ดึงออกมา ข้างในนี้นะครับ จะมีท่อหมึกอีกหนึ่งเส้นนะครับท่อหมึกเสีย ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกมาไว้ข้างนอกแล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เจาะรูฝาด้านหลังตรงนี้นะครับ2รู แล้วก็ร้อย ท่อหมึกออกมาไว้ข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บสายไฟเข้าในรางให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝา ด้านหลังขันสกรู2ตัวนะครับเสร็จแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราใช้แท้งหมึกเก่านะครับมา